สวัสดีครับ อันนี้เป็นรายการใหม่ของทาง Winner Stock นะครับ ยังไม่ได้คิดชื่อรายการอะไรเลย ว่าจะชื่ออะไรดี ก็เป็นรายการที่ เอ่อ เอา Case Study ของหุ้นที่ขึ้นมาหลายๆเด้งมาลองดูว่า เอ่อ มันมีปัจจัยอะไร มีจุดซื้อทาง Fundamental ตรงไหน หรือมีจุดซื้อทาง Technical ตรงไหน ที่ถ้าหากเราไปเห็นกับหุ้นตัวอื่นแล้วอ่ะจะสามารถเอาไปใช้ได้ ก็จะทำให้เราแบบไม่พลาดหุ้นที่จะขึ้นหลายๆเด้งในรอบต่อไป แต่ก่อนอื่นก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า เอ่อ สไตล์การเทรดของผมเนี่ยมันเป็นไฮบริดอ่ะ มันคือไม่ได้ใช้ Fundamental อย่างเดียวก็จะใช้ Technical ปนๆด้วย แล้วก็ก็ดูทั้ง Earning Momentum แล้วก็ Momentum ของ Stock Price คือบางครั้งผมคิดว่าข้อมูลบางอย่างมันมาไม่ครบอะ แล้วบางครั้งเราก็ต้องตัดสินใจทั้งๆที่ข้อมูลเรามาไม่ครบนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องใช้ตัวช่วยอื่นๆ เช่น Technical อะไรเงี้ยมาช่วยในการตัดสินใจ อันนี้บอกไว้ก่อนจะได้แบบเข้าใจว่าแบบสิ่งที่พูดมานี่บางคนแบบเฮ้ยแบบทำไมไม่ไปเจาะตรงนู้นเจาะตรงนี้อะไรเงี้ย คือผมคิดว่าผมใช้ข้อมูลประมาณนี้แหละ น่าจะโอเคแล้ว delta เนี่ยก็เป็นหุ้นที่ขึ้นมาจริงๆเนี่ยถ้าหากนับจากโลเนี่ยขึ้นมา ยี่สิบห้า เด้งนะ ไม่ใช่หุ้น สิบ เด้งธรรมดา ต้องเป็นหุ้น ยี่สิบห้า เด้ง แต่ว่าผมคิดว่าการที่เรามาบอกว่าหุ้นเนี่ยมันขึ้นจากโล ยี่สิบห้า เด้งอ่ะ มันเป็นเรื่องที่เกินไปหน่อยอ่ะ คือคนที่ซื้อที่โลได้เนี่ยมันน้อยมาก ผมก็เลยมาดูว่าเออ ถ้าหากจากจุดซื้อปกติเนี่ยมันขึ้นมาสักเท่าไหร่ ก็ปรากฏว่ามันขึ้นมาสักประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในช่วงปี สองพันยี่สิบ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการปรับตัวลดลง ก่อนที่จะขึ้นมาอีกทีเนี่ยในช่วงไม่นานมานี้แหละ ประมาณปี สองสอง เนี่ยมาต่อเนื่องมาถึง สองสาม เนี่ยขึ้นมาอีกประมาณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เราก็จะมาดูว่า เอ่อ ตัว delta เนี่ยมันทำธุรกิจอะไร delta ก็เป็นหุ้นโรงงานนะครับ ก็จะเป็นโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ก็จะทำมีสัดส่วนรายได้เนี่ยหลักๆเนี่ยมาจาก สาม ส่วนก็คือส่วนที่เป็น power electronic ส่วนที่เป็น infrastructure แล้วก็ส่วนที่เป็น automation โดยที่สัดส่วนรายได้เนี่ยของ power electronic เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่วนที่เป็น infrastructure เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เป็น automation เนี่ยมันน้อยมากอะประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เงี้ยแปลว่าถ้าเราจะศึกษาหุ้นตัวนี้เราก็ต้องไปดูว่าเออส่วนที่เป็น infrastructure กับส่วนที่เป็น electronic เนี่ย power electronic เนี่ยมันทำอะไร ส่วนที่เป็น power electronic เนี่ยเอ่อทาง Delta เนี่ยก็ทำพวกชิ้นส่วนพัดลมไฟฟ้า ชิ้นส่วน อี วี เอ่อ แล้วก็ power supply ตัว power supply เนี่ย แต่ก่อนเราจะมีภาพติดอยู่ในหัวว่า เอ่อ มันต้องใช้กับคอมเป็นพวก ยู พี เอส อะไรประมาณเนี้ย เครื่องสำรองไฟอ่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ในโลกยุคใหม่อ่ะ ส่วนของ power supply มันใช้มากกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเสา ห้าจี หรือว่า โซลาร์เซลล์ อะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยก็ต้องใช้ในส่วนของ power supply ด้วยเหมือนกัน แปลว่า demand ของโลกยุคใหม่เนี่ย มันไม่เหมือนกับโลกยุคเก่าละ มันมี demand ของส่วนเนี้ยเพิ่มขึ้นมาด้วย แล้ว delta เนี่ยก็น่าจะได้อานิสงส์จากส่วนที่เป็นรถ อี วี ทั้งส่วนที่เป็นรถและส่วนที่เป็นสถานีชาร์จ ส่วนที่เป็น Infrastructure เนี่ย delta ก็ไปวาง network ให้กับพวกโรงงานต่างๆ แล้วก็พวก Data Center โดยที่ส่วนที่เป็น เอ่อ Data Center เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่มี Margin ค่อนข้างสูง แล้วสิ่งที่ delta ทำเนี่ย คนอื่นทำได้ไหม ก็ต้องบอกว่าสิ่งที่ delta ทำเนี่ย คนอื่นก็อาจจะทำได้ แต่ว่าเป็นการทำตามหลัง เพราะว่าเทคโนโลยีของ delta เนี่ยนำไปก่อน หมายความว่ายังไง หมายความว่าสิ่งที่ delta ทำในวันนี้ คนอื่นเนี่ยอาจจะทำได้เนี่ยต้องใช้เวลารออีกสัก สาม ปีถึงจะตาม delta ทัน แล้วข้อสองก็คือ ชิ้นส่วนพวก power switching หรืออะไรต่างๆที่เขาสั่ง delta มาเนี่ย เขาสามารถเดินไปสั่งที่โรงงานอื่นได้ไหม ก็ต้องบอกว่าเป็นไปได้ยาก เพราะว่าชิ้นส่วนพวกนี้มันต้องมีการทำการ อาร์ แอนด์ ดี คือคำสั่งซื้อเนี่ยอาจจะส่งมาที่ delta เนี่ยวางแผนล่วงหน้า หนึ่ง ปี แล้ว delta เนี่ยไปทำการ อาร์ แอนด์ ดี แล้วถึงจะผลิต คือมันต้องมีการวางแผน แปลว่าไม่ใช่ใครอ่ะก็สามารถทำได้ ทั้งสองส่วนเนี่ยประกอบกันเนี่ยทำให้ delta เนี่ยมันมีความพิเศษ พอมันมีความพิเศษปุ๊บอะตัว Margin ของ delta เนี่ยมันก็จะสูงกว่าโรงงานอิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ คือ delta เนี่ยช่วงที่ Margin ไม่ดีเนี่ยอยู่สักประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันน้อยปีนะที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ส่วนที่พอเป็น Margin ดีเนี่ยจะเป็น Margin สักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น มันก็จะต่างกับโรงงานผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์โรงงานอื่นที่แบบทำชิ้นส่วนทั่วไปอ่ะเขาก็จะทำได้แค่ประมาณสัก Margin สักประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้ก็อาจจะขาดทุนไปเลย แปลว่าตัว delta เนี่ยมันมีความแข็งแกร่งอยู่ประมาณหนึ่ง อ่าทีนี้เราก็มาดูว่ากำลังการผลิตของ delta เป็นยังไงบ้าง คือกำลังการผลิตของ delta เนี่ยในปี หกสอง นะครับ เพราะว่าอันนี้เราเป็น case study ย้อนกลับไป โรงงานในไทยเนี่ย delta มีกำลังการผลิตอยู่สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โรงงานในสโลวาเกียเนี่ยโรงหนึ่งมี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรงสองมี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โรงงานในอินเดียเนี่ยโรงหนึ่งมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โรงสองมีอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว delta เนี่ยเป็นหุ้นที่เน้นการส่งออกนะครับ มีอยู่ สาม ส่วนก็คือยุโรป เอเชีย แล้วก็อเมริกาเหนือ สัดส่วนก็ใกล้ๆกันแหละ ประมาณแบบตีคร่าวๆก็สักประมาณ สามสิบ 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 ทีนี้ถามว่าที่ส่งออกไปเนี่ยความต้องการของ delta เนี่ยมันยิ่งใหญ่ขนาดไหน ก็ต้องบอกว่าในส่วนที่เป็น power supply ของ delta เนี่ยส่วนที่ส่งไปที่อินเดียเนี่ยเสาสัญญาณ ห้าจี ของอินเดียเนี่ยต้องใช้ชิ้นส่วนของ delta เนี่ยประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าทุกๆสองเสาอะมีชิ้นส่วนของ delta เนี่ยหนึ่งเสาละ แปลว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยมันมีความต้องการค่อนข้างสูงนะ มาถึงตรงเนี้ยเราจะเห็นได้แล้วว่าหุ้น delta เนี่ยมันมีรูมในการเติบโตค่อนข้างสูงนะ แล้วก็เนื่องจากความที่มันเป็นหุ้นโรงงานเนี่ยแปลว่ามันจะมี fixed cost อยู่ แล้วถ้าหากรายได้เนี่ยมันเกิน fixed cost ไปเนี่ยมันจะทำให้กำไรกระโดดค่อนข้างมาก แล้วตลาดเนี่ยคาดหวังอะไรกับ delta ก็คือตลาดเนี่ยคาดว่าการเกิดขึ้นของ ไอ โอ ที เอส เนี่ยหรือ Internet of Things เนี่ยจะเป็นตัวขับดันให้ตัว Cloud แล้วก็ Data Center เนี่ยเจริญเติบโต แล้วตอนนั้นน่ะก็เป็นช่วงของการมีการเติบโตของรถ อี วี อ่ะก็คิดว่าคำสั่งซื้อของรถ อี วี อ่ะจะมาช่วยอ่ะทำให้รายได้ของ Delta เนี่ยโตขึ้นมาก ทีเนี้ยเรามาดูว่าในความเป็นจริงอ่ะเกิดอะไรขึ้น คือในปี หกหนึ่งอ่ะเป็นปีที่ข่าวออกนะว่า ไอ โอ ที เอส จะดันให้ Data Center เจริญเติบโต รถ อี วี กำลังจะมา แต่ในความเป็นจริงอ่ะกำไรของ Delta เนี่ยไม่โตเลย คือไม่ใช่แค่กำไรไม่โตอ่ะ รายได้แม่งก็ไม่โตเหมือนกัน ทีนี้พอกำไรไม่มาตามนัดเนี่ย หุ้นมันก็ไม่ไปไง ก็เนี่ยสมมติว่าคุณเดางบเลยอ่ะแบบเก็งงบเลยตั้งแต่ปีหนึ่งหกอ่ะ คุณต้องรออ่ะกว่ามันจะขึ้นจริงอ่ะปีสองศูนย์อ่ะคุณรอไปเลยอ่ะประมาณ สามสี่ ปีอ่ะอ่ะทำไมกำไรไม่โต ปีหกศูนย์เนี่ยโดนคดีเกี่ยวกับภาษี เจ็ดร้อยสามสิบสาม ล้าน แล้วเศรษฐกิจที่ไม่ดีเนี่ยก็ทำให้คำสั่งซื้อเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากสินค้าที่เป็นพวก specialty เนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นสินค้าพวกธรรมดาก็ทำให้ จี พี เอ็ม ของ delta เนี่ยลดลง แล้ว delta เนี่ยก็มีการลงทุนในสายงาน อี วี ในช่วงปี หกสิบเอ็ด อ่ะทำให้กำไรปี หกสิบสอง เนี่ยโดนกด ถ้าดูงบก็จะเห็นว่ารายได้จาก power supply เนี่ยไม่โต รายได้จาก อี วี ก็ไม่โต ตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าถึงแม้ delta เนี่ยเป็นบริษัทที่มีการเตรียมพร้อมค่อนข้างดี คือเลือก product ที่อยู่ในกระแสของโลกแล้วอะแต่บางครั้งอะโลกมันไม่พร้อมอะเราหรือแบบ demand มันยังไม่มาจริงอะการที่เราไปซื้อดักอะไรพวกนี้มันทำให้เราค่อนข้างเสียเวลา ผมคิดว่าเราต้องหาสัญญาณอะไรบางอย่างนะในการแบบดูว่าเออเนี่ยแหละ ตรงนี้แหละที่เราจะเข้าไปศึกษาแล้วก็เข้าไป bet แล้ว สัญญาณที่ผมอะชอบดูเป็นประจำก็คือ earning spike จะเห็นได้ว่า earning spike ของ Delta เนี่ย จริงๆเนี่ยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแล้วตอนปี สิบเจ็ด ก็ต้องบอกว่าจริงๆ ตรงนั้นผมก็อาจจะเลือกที่จะเข้าไป bet นะ แต่ว่าถ้าดูกราฟก็จะเห็นได้ว่ามันกราฟมันทรงไม่ใช่อ่ะมันเป็นกราฟทรงแฟลตอ่ะแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นเรื่องของอดีตนะ ถึงถ้าย้อนไปจริงๆผมอาจจะ bet ก็ได้ แต่ก็อาจจะเสียไปแค่ส่วนหนึ่ง เพราะยังไงผมก็มี time stop อยู่แล้ว แต่ว่าตรงปี สองสิบเนี่ยหรือปี หกสิบสามเนี่ยเป็นปีที่ผมเข้าไปลงทุนในหุ้น delta อ่ะเรียกว่าเก็งกำไรดีกว่า เราก็เป็น swing trader นะ คือปี หกสิบสามเนี่ย ตอนที่ผมสนใจ delta คือ earning อ่ะมัน spike มาก คือกำไรเนี่ยมัน break out อ่ะในรอบกี่ปีเนี่ยสามปีอ่ะ แล้วก็เป็นการ break out ที่ค่อนข้างมีนัยยะ คือกำไรที่ Delta ทำได้สูงสุดอะในปีก่อนๆมาก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ แต่ว่าพอปี สองสิบน่ะกำไรมันโดดขึ้นมามากเลย กำไรมันขึ้นมาเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ขึ้นมาแบบประมาณเกือบสองร้อยล้านอะไปเออประมาณนั้นอะเออกำไรมันโดดมาก ผมก็เข้าไปลองจับตาดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับ Delta นะ ก็จะเห็นได้ว่า Delta เนี่ยมันมีคำสั่งซื้อเกี่ยวกับพวก Cloud Storage แล้วก็ Data Center เนี่ยทำให้ Product Mix เนี่ยของมันเนี่ยเปลี่ยนกำไรขั้นต้นของ Delta เนี่ยมันสูงขึ้นเนี่ยถ้าดูเราก็จะเห็นได้ว่าตัวรายได้เนี่ยมันก็โตประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าตัวกำไรสุทธิเนี่ยมันโตมาก เพราะว่ากำไรขั้นต้นเนี่ยมันเปลี่ยนค่อนข้างเยอะ ปี หกสิบสอง เนี่ยกำไรขั้นต้นของ Delta เนี่ยอยู่แค่ประมาณ สิบเก้าจุดเก้า ก็ตีซะว่า ยี่สิบ แต่พอมาปี หกสิบสาม เนี่ยกำไรขั้นต้นของ Delta เนี่ยมันขึ้นมาเกือบ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ พอ จี พี ของ Delta เปลี่ยนน่ะมันก็ส่งผลให้กำไรอ่ะของ Delta มันกระโดดขึ้นมา ทีนี้เรามาดู หลังงบ คิว สอง ออกอ่ะ คุณมีเวลากี่วันในการซื้อหุ้น delta คนนะชอบบอกว่า เฮ้ย ซื้อหุ้นหลังงบออกอ่ะ มันไม่ทันหรอก แต่ในความเป็นจริงแล้วอ่ะ เนี่ย ถ้าดูตรงเส้นสีเขียวๆด้านซ้ายอ่ะ คือวันที่งบ คิว สอง ของหุ้น delta ออกนะครับ จะเห็นว่าหลังจากงบออกไปแล้วอ่ะ แล้วหุ้นน่ะมันโดดขึ้นไปอ่ะ มันทำเบสอยู่อ่ะ มีเวลาให้คุณตัดสินใจอยู่อ่ะ อีกประมาณเดือนนึงอ่ะ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ วันน่ะ ก่อนที่มันจะเป็น ก่อนที่มันจะทำการ breakout อ่ะ แล้วขึ้นไปอ่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้แหละมันเป็นการบอกว่า เออ การที่เราซื้อหุ้นหลังงบออกอ่ะ มันไม่ได้ช้าเกินไปนะ แต่ทีเนี้ย ในความเป็นจริงอ่ะ ผมอ่ะไม่ได้ซื้อตอนที่มันแบบ break out ตอน คิว สอง หรอก เพราะว่าจริงๆเนี่ยผมเป็นพวกค่อนข้างพารานอยอ่ะ ผมมาสนใจ delta จริงๆอ่ะ คือตอนที่มัน confirm งบ คิว สาม จะเห็นได้ว่างบ คิว สาม ของปี หกสาม เนี่ย ของ delta เนี่ย มันเกิดการ spike ขึ้นอีกครั้งอ่ะ เป็นการเจริญเติบโตอ่ะ สอง คิว ต่อเนื่องอ่ะ เออ ตรงเนี้ยผมค่อนข้างชัวร์แล้วอ่ะ ว่าตรงเนี้ย delta มันค่อนข้างโตจริงอ่ะ จากตรงนั้นน่ะ ก็จะเห็นได้ว่าหลังงบ คิว สาม ออกอ่ะ ผมมีเวลาให้ตัดสินใจอยู่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าวันได้อ่ะ ยี่สิบเอ็ด วัน ก่อนที่มันจะ break out ถ้าเราดูเนี่ยเราจะเห็นว่า delta เนี่ยทำ base ขนาดใหญ่ แล้วก็มีการ shake out ออกนิดนึง ก่อนที่จะเกิดการวิ่งออกไปแบบอย่างสุดแรงเกิดอะ Market Cap ของ delta เนี่ยขึ้นไปสักประมาณต้นปีอ่ะมันประมาณ หกหมื่น อ่ะ พอปลายปีอ่ะมันกลายเป็น หกแสนล้านอ่ะ ก็เป็น สิบ เด้งภายใน หนึ่ง ปี แต่นี่ก็คือการเทรดในแนวแบบการใช้ earning momentum นะ ก็คือผมใช้กราฟผสมแล้วก็ใช้ข้อมูลของการเติบโตของกำไรสุทธิมาใช้ร่วมกันในการตัดสินใจ คือบางคนอาจจะมีจุด entry point ที่ต่างกัน เพราะว่าแบบเขาแบบคำนวณ valuation อะไรก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้ทำไมอ่ะทำไม delta มันถึง พี อี แปดสิบ เท่า คือตรงจุดนี้มันก็เป็นจุดอ่อนเหมือนกันนะ ในการ valuation เพราะว่าเวลาเรา valuation เนี่ย บางครั้งอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าหุ้นน่ะมันแพงเกินไป แล้วเราก็ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เข้าไปซื้อหุ้นตัวนั้นๆ ทำไม delta มันถึงขึ้นไปเป็น พี อี แปดสิบ เท่าได้ และยืนอยู่หลายปีแล้วนะ ส่วนหนึ่งอ่ะก็เพราะว่าตัว delta เนี่ยมันมีสภาพคล่องอ่ะที่ค่อนข้างน้อย ทีเนี้ยพอสภาพคล่องมันน้อยอ่ะมันก็ทำให้ ถ้าผู้ถือหุ้นใหญ่เขาไม่ได้ขายหุ้นออกมา มันก็จะสามารถทำให้ หุ้นน่ะมันสามารถยืนอยู่ตรงนั้นได้ อีกอย่างเนี่ยก็คือ หลังจากที่ delta เนี่ยมันขึ้นไปเยอะมากๆแล้วเนี่ย ตัว delta เนี่ย มันก็จะเป็นไซส์ที่กระทบกับเซ็ต ก็คือการขยับของ delta เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเท่ากับการขยับของเซ็ตประมาณหนึ่งจุด นั่นหมายความว่าถ้ามีคนต้องการที่จะควบคุมเซ็ตอ่ะ เขาสามารถควบคุมผ่าน delta ได้อะแล้วไอ้ตัว delta เนี่ยมันก็สภาพคล่องน้อยด้วยไง มันก็เลยยิ่งแบบ ง่ายเข้าไปใหญ่อะทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย delta เนี่ย มันไม่ได้ขึ้นไปค้างฟ้าอย่างเดียวนะ มันมีช่วงของที่มันปรับตัวลดลงมาด้วย ก็คือ ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้เราจะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราจะเห็นได้ว่าหลังจาก คิว สาม เนี่ยที่มัน earning spike ต่อเนื่องไปแล้ว ปรากฏว่า กำไรมัน drop ลงมาเยอะเลย ไปอยู่ในช่วงเดียวกับช่วงปี สิบหก ถึง สิบแปด อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพัน หกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะแต่จะเห็นได้ว่า revenue มัน growth นะ เนี่ยคือสิ่งที่มันต่างออกไปจากช่วงปี สิบหก ถึงปี สิบแปด ก็คือ จี พี เอ็ม ของมันเนี่ยโดนกดดันแล้วก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วม อันเนี้ยยิ่งเป็นส่วนที่ทำให้เราเห็นได้ชัดเลยว่า Product Mix ของ Delta เนี่ย มันมีผลต่อกำไร ของ Delta มาก จะเห็นได้ว่าเนี่ยปี หกสาม มี จี พี ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ปี หกสี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปี หกห้า ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ การที่มันหายไปแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมัน ส่งผลต่ออัตรากำไรสุทธิเนี่ย ค่อนข้างแบบมหาศาลเลยนะ แล้ว Delta เนี่ยกลับมาโตต่อได้ยังไง ก็คือ คราวนี้ อี วี มันมาจริงไง ก็คือมันเกิดการที่ต้องมีการ ขยายสถานีชาร์จ อี วี มีความต้องการระบบชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแบบเร็ว แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงจาก สี่จี เป็น ห้าจี มันก็ทำให้มีความต้องการของ Switching Power Supply เพิ่มขึ้น เพราะว่าตัวสัญญาณ ห้าจี เนี่ยมันสั้นไง มันก็เลยจะต้องใช้เสาเนี่ยมากขึ้นด้วย แล้วแผนในอนาคตของ Delta เนี่ยเขาก็ตั้งใจที่จะโตไปพร้อมกับตัว อี วี Charger เนี่ย แล้วก็ มีการซื้อที่ดินเพื่อจะขยายโรงงานแล้ว เราก็ต้องมาลองติดตามกันต่อไปว่า Delta เนี่ยเขาจะทำได้อย่างที่เขาพูดไหม สรุปนะครับ บางครั้งเนี่ยหุ้นที่มันพึ่งพาเทรนด์ของโลกเนี่ยมันก็ คาดเดากำไรได้ยากกว่าที่คิดนะ คือเราอาจจะเป็นคนที่เตรียมพร้อมแหละ แล้วก็คาดเดาเทรนด์ถูก แต่ว่า คนอื่นมันไม่พร้อมไง ดีมานด์มันไม่มา หรือว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี เขาก็อาจจะต้องเปลี่ยนจากของอย่างนึงเป็นของอีกอย่างนึง จากของที่มีคุณภาพดี เขาก็อาจจะต้องเป็นของที่มีคุณภาพรองลงมา อันนี้ก็เป็นจุดที่ถ้าหากเราแบบ เล่นกับสินค้าเทคโนโลยีแล้วก็มีเทรนด์เนี่ย เราก็อาจจะต้องระวังตรงนี้ ข้อสองก็คือ การรอให้เห็นสัญญาณว่ากำไรมาจริงเนี่ย มันปลอดภัยกว่า การซื้อหุ้นหลังงบออกเนี่ย มันไม่ช้าเกินไป อันเนี้ยผมพูดแม่งเป็นประมาณ ล้านรอบละ เจอใครผมก็พูดว่าผมชอบซื้อหุ้นหลังงบออก ข้อสุดท้ายก็คือหุ้นที่มีสภาพคล่องต่ำเนี่ย สามารถวิ่งไปได้ไกลกว่าที่คิด บางครั้งเนี่ยการ valuation เนี่ยมันก็ ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง เราอาจจะต้องหาวิธีการอื่นมาช่วยในการที่ทำให้เรา รันเทรนได้โดยที่ ไม่ยึดโยงกับ valuation มากเกินไป เพราะบางครั้งเนี่ย มันก็ ทำให้เราตกรถได้ เพราะเวลาหุ้นมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นแบบไม่สนอะไรทั้งนั้นน่ะ ก็ถ้าหากมีใครอยากให้ไป study ตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ดูข้างล่างนะครับ แล้วก็ถ้าหากมันน่าสนใจผมก็จะลองไปทำมาเป็นเทปต่อไปครับ สวัสดีครับ